วันนี้พามาแนะนำนะครับในส่วนของลานสกา สามารถวางได้หมดราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,650 บาท สวัสดีครับวันนี้พามาแนะนำสถานที่แปลกๆก็ไม่ใช่วันนี้พามาแนะนำนะครับในส่วนของลานสกาหมู่บ้านอากาศดีที่สุดในประเทศไทยคีรีวงศ์เมเจอร์เฟอร์นิเจอร์นำสินค้ามาส่งให้กับท่านลูกค้าที่นี่นะครับเพิ่มความสวยงามให้กับสถานที่ของท่านบ้านพักของท่านรวมถึงรีสอร์ทบ้านพักโฮมสเตย์ครับวันนี้จะเป็นสินค้าอะไรพาไปดูกัน เปิดเข้ามากันแล้วนะครับท่ามกลาง ทางลงเนาะลาดชันนิดหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการจัดส่งของทีมงานเมเจอร์เฟอร์นิเจอร์ของเรา สินค้าตัวแรกเป็นม้านั่งสนามอยากให้ท่านดูกันว่าเข้าบรรยากาศหรือมุมพักผ่อนของท่านได้มากน้อยเพียงไหน นี่เลยวันนี้แนะนำ2ตัวสีกรีนบาสนะครับเป็นลายสนิมราคาเริ่มต้นที่ 2,650 บาท นั่งสบายทั้งที่ร่มที่แจ้งตากแดดตากฝนได้สบายด้วยโครงสร้างเหล็กและก็พ่นด้วยสีอีพ็อกซี่กันสนิมนะครับใช้งานเกินคุ้มเหมาะสำหรับวางในภาคสนามไม่ว่าจะเป็นแดดร่มนะฮะสามารถวางได้หมดราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,650 บาทมีจำหน่ายทุกสาขานะครับมีลวดลายให้ท่านเลือกมี3สีท่านสนใจสีไหนเลือกให้เข้ากับคอนเซปต์ของท่านได้ เรามาดูในส่วนของห้องรับแขกนะครับห้องรองรับรองสำหรับท่านลูกค้าที่จะเข้ามาในส่วนของรีสอร์ทแห่งนี้นะครับมาดูกันข้างในเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ขอดูวิวด้านนอกก่อนนะครับส่วนด้านในเดี๋ยวเราว่ากันเป็นยังไงบ้างนะฮะบรรยากาศเดินเข้ามาสามารถเดินทะลุมาเป็นด้านหลังได้นะครับเรียกว่ามีระเบียง ที่สามารถให้เรานั่งพักผ่อน นะครับ นั่งรับลม ในช่วงยามเย็นๆช่วงบ่ายก็ยังได้อยู่เพราะช่วงนี้ ร่มทั้งวันเลยเนาะ มาดูในส่วนของโซฟาที่แนะนำลูกค้านะครับวันนี้โซฟาเคนคิงตัน2สีเทาสีเทาคุณสมบัติมากมายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องวางแก้วช่องเก็บของทั้งซ้ายและขวาแถมกับ USB ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์เนาะสำหรับท่านที่มาพักผ่อนแล้วชอบแชทอยู่นะการติดต่อสื่อสารในช่วงนี้สบายมากในช่องนี้เสาโทรศัพท์อยู่ใกล้ นี่เลยเคนจิงตัน2ข้อดีสามารถปรับเป็นที่นอนพักผ่อนแบบสบายๆนะครับ นอนพักผ่อนได้แม้พื้นที่ด้านหลังจะปรับได้แต่ว่าด้วยพื้นที่จำกัดนิดนึงเนาะทางรีสอร์ทเองได้จัดให้เป็นที่พักผ่อนแบบสบายๆนะฮะรวมทั้งเรื่องของเก็บของเก็บข้าวเก็บของหลังจากที่ใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไงมาดูกันสำหรับท่านที่มีเวลาว่างนะครับก็มา พักที่นี่ได้ครับ Kiriwong Donhill เดี๋ยวยังไงเราไปดูห้องนอนกันว่าเป็นอย่างไร ในส่วนของห้องพักนะครับเราจะพากันไปดูกันเรามีห้องพักอยู่3ห้องด้วยกัน นะครับถือว่าอยู่กันแบบครอบครัวไม่วุ่นวายหลีกหนีบรรยากาศภายในเมืองแล้วมาพักผ่อนบรรยากาศแบบธรรมชาติที่ Kiriwong กันห้องแรกสวยงามครับที่นอนจากเมเจอร์เฟอร์นิเจอร์มอลล์นำเสนอให้กับท่านนะครับวันนี้จัดห้องแบบสวยๆให้กับท่านอันนี้เป็นห้องหนึ่งเนาะห้องที่หนึ่งธรรมชาติมากๆสบายๆเนาะมีอุปกรณ์ที่ ดูแลความสวยความงามในระหว่างพักผ่อนเช่นเดียวกันนะครับ เข้ามาดูกันวันนี้มาเปิดห้อง ไหนละจ้าหากุญแจไม่เจอนี่เลยเจ้าของบ้านให้นะฮะให้ทุกห้องเลยวันนี้ เปิดกันหน่อยแสงแสงแสงนะครับ บรรยากาศขอบอกว่าห้องนี้วิวสวยมากๆ ห้องที่3ก็ถือว่าเป็นห้องใหญ่ที่สุดในบรรดา3ห้องนะครับก็อยากให้มาพักผ่อนกันท่านที่สนใจที่อยากพักผ่อนในแนวธรรมชาติพักใน Kiriwong ขอแนะนำที่นี่อีกแห่งหนึ่งนะครับบรรยากาศดีจริงๆแล้วก็เจ้าของใจดีมากๆอยากให้เข้ามาพักกันในส่วนของ Kiriwong Donhill นะครับท่านที่สนใจก็เข้าไปดูในส่วนของหน้าเพจ Kiriwong Donhill นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณดงฮิวที่ลานสกาบ้าน Kiriwong นะครับบรรยากาศดีๆที่ให้เรามา แนะนำและรีวิวสินค้านะครับให้เรามาถ่ายทำนะครับในส่วนของร้านอื่นๆ สถานที่อื่นๆ ที่อยากให้เราทำรีวิวให้กับท่านนะครับแวะมาซื้อสินค้ากับเรามาปรึกษากันเรา เดี๋ยวเราจัดให้นะครับอย่าลืมครับเมเจอร์นครศรีตั้งอยู่ถนนอ้อมค่าย และก็ในส่วนของนครศรีนะครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวในส่วนของวัดพระธาตุลานสกา หรือเขาศูนย์ครับที่ฉวางทะเลปากพนังท่าสลาสิชนขนอมถนนที่สวยที่สุดในประเทศไทยอีกเส้นหนึ่งนะครับวันหลังเราจะพาไปรีวิวให้กับท่านนะฮะในส่วนของวัดไอ้ไข่หรือวัดอื่นๆ ที่ท่านอยากจะชม อยากจะเห็นเรายินดีที่จะรีวิวให้กับท่านร้านค้าอย่าลืมอยากได้สินค้าดีๆ บ้านพักอยากได้สินค้าดีๆ หรือบ้านของท่านอยากได้โซฟาอยากได้เฟอร์นิเจอร์สินค้าดีๆ ให้กับบ้านท่านมาที่เมเจอร์นครศรีธรรมราชและอย่าลืมฝากติดตามที่ช่อง YouTube Major Furniture Mall และหน้าเพจของเรานะครับในคลิปต่อๆไปท่านจะได้ไปดูที่ไหน ท่านอยากเที่ยวที่ไหน เดี๋ยวเราจะจัดให้กับท่าน อย่าลืมติดตามและ subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเมเจอร์เฟอร์นิเจอร์แล้วพบกันในคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ